จ้า แม่
โอ้ โอ้ เออ เออ โอ้ เอ ขอเตือนใจนิดสะกิดใจหน่อยไม่ได้ฟังกันบ่อยฟังหน่อย โยมจ้ายกส่วนบนคุณพ่อสมนึกขึ้นมาคุณโยมจ้า จงจดจำ
นิ่งโดยคำพระได้เทศนาพระคุณบิดรมารดา มีค่าสองลำผู้เขาเหล่ากา ท่านว่ายังตามมาจะมาเทียบธรรมนี่ไม่เท่าทัน จะยกภูเขาทั้งใหญ่ และกว้างมาคืนตราช่างนะประชดประชาแล้วก็ยังไม่ถึงได้เกินคุณท่าน พระโพธิญาณ ได้ตัดบรรยา
จะ
ย
เล่า เบื้องหลัง ให้ฟังตลอดนับตั้งแต่เราคลอดออกมาเป็นกายกว่าจะถึงวันนี้มันมีจุดหมายกว่าเรา จะได้ ว่าเติบโตมา เจ้าเป็นทารกเอาตกถึงฝากโยนความลำบากให้กับมารดาก็ไม่ต้องเห็นกายอังเอานอนอย่างกายาอย่างน้อยนั้นนะตั้ง10 กว่าวัน
เปลี่ยนไฟเฟินมาอยู่ไฟช็อตลำบากเพราะบทคลอดกลางบ้านไฟร้อนสมลน ทนกัดฟันทั้งหน้าสงสารแท้แม่ข้างราย ออกของแม่ โอ้ โห เฮ้ยอกของแม่ จะมีใครเหมือนบางคนครึ่งเดือนจะออกไฟได้ ถูกไฟเผาเพราะเราใช่ไหม อย่าลืมก็กันเสียได้ เรียกคนมันดา
น้อมกล่อมเกลี้ยง เลี้ยงโลกอ่อนยิ่งโลกที่อ่อนไม่เอื้อมระ อุตสาโฟมฟ้าปอกปากรักษาเชิญหูเชิญตา เชิญตาได้โลกของตัวรักโลกตัวละทูลหัวทูลเก้าอาบน้ำป้อนข้าววัน ละลายโหนจะเหนื่อยจะยากลำบากลำบนแม่ ไม่เคยบ่นโลกเลยสักคำ
บางโลกที่อ่อนก็ไม่ได้ผ่อนได้พักอมโลกวางไว้บนตัก แต่เช้ายันค่ำขึ้นชื่อว่างานไม่เป็นอันทำเฝ้า พยายามเลี้ยงโลกยาเอาโลกใส่เปลแม่คอย ไกว ไปไหนมาไหนเอาห่วงนักห่วงนาเอาห่วงแต่โลกน้อยของแม่ จะตื่นขึ้นมามองไม่เห็นหน้าเจ้าจะหิวนม
เมื่อเห็นโลกแม่ เธอมอยพรับยกสามรับกับข่าวออกมา บางทีบางครั้ง ไม่กินข้าวไม่ทันถึงท้องได้ยินโลกร้องเพลงชามาหา รักแสนรักอดอยากไม่ว่าทิ้งชามข้าวมาคว้าลูกยิงชาย เจ้าทายอาจอม โอ้ เจ้าทายอาจอมยังเช็ดในเจ้ากำลังกินข้าวหาเกลียดไม่ขี่รถเยี่ยวรถอดใจไว้จะหาผู้ใดดังมารดา
พอได้ครึ่งขวบอ้วนอวบน่ารักแม่สอนให้รู้จักภาษาสงสารนะแต่แม่ต้องนั่งเนบชาเฝ้าสอนภาษาให้โลกยิ่งชายพอรู้กระแสที่แม่สั่งสอนก็ขี้อ่อน ขี้อ่อน ขี้งอนยกใหญ่รบกวนแม่เจ้าคอยเอาแต่ใจสิ่งไหนน้อไม่ได้กระเบ็ดนักรำบวน
ว่ายามแม่โอมให้เจ้ากินนมนี่เจ้าไม่สบอารมณ์ทั้งหยิกนะทั้งขวนออกอีดที่นิดทำกระบิดนะกระบวนทั้งหยิกทั้งขวนทั้งตีทั้งทุบ แทนที่แม่ จึงโกรธากลับเอามือโลกยา นั่นคืนมาจูบประคบประงบนอประโลมประโลบนั่งจูบนอนจูบเฝ้าชมเฝ้าเชย
เพียวนม แม่บางจนมองเห็นเส้นลูกกัดเน้น เจ็บเพียงไหน กัดนมแม่เจ้าแปลบหัวใจ แม่สะดุ้งกายมาลูกกัดกินนะจนนมของแม่เป็นแผล เป็นเผือดหลังออกเป็นเลือดไหลลิ้นเลนละลายออกประสมปนนมให้กินรสหลังไหลเล่น เลือดในรา
ไม่เจ็บรังบม ไม่เจ็บระบมที่นมเต้าซ้ายแล้วแม่ ก็ย้าย แม่ก็ย้ายมานมเต้าขวา เจ้าโดดดื่มอมมากินนมมามารดาไม่สอบ นะไม่สอบองรานะเจ้าก็กาดทันได้
บางครั้งเผลอตัวก็แม่จะถีบนกกันสักพางแน่อย่า
เอา เดี๋ยว
ทำไม
เขาแค่ตีแล้วลูกบันไขแล้วกัดนมแม่แม่เขาถีบเนี่ย
เอาไม่ใช่ถีบเหรอ
หลับหูหลับตาลองนี่
เอาขอโทษขอโทษ
ตีตี
อ๋อ
เออ
เอาเดี๋ยวร้องใหม่ร้องใหม่
ถ้าถีบ เออ ลองผิดแล้ว
บางครั้งเผลอตัวก็แม่จะตีนกกันสักพาง
เออ
แม่ยังเงือมือข้างตีได้ เมื่อไรไม่ได้แต่บีบจมูกให้ลูกแม่ตายเจ็บแทบฮะ
เอ้ ย
เอาอีกแล้ว
บีบจมูกให้คลายให้อ้าปาก
เอาเหรอ ไม่ใช่ตายนะ
ไปจำใครมาวะเนี่ยบีบจมูกให้ลูกตายเนี่ย
แสดงว่าเนนมันสอนผมผิดแต่สิเนี่ย
จับไปตบแม่ไม่ได้คว่ำมิโนมเนนเนี่ย
ก็ได้แต่บีบจมูกให้โลกแม่คลายเจ็บแทบขาดใจ
อ่ะ
ยังทนกัดฟันขอเตือนจิตใจให้โลกทั้งหลายจดจำรอบสองรองสามอย่าทำนิ่งเฉยให้โลกเดิมดำอย่าลืมคำพังเพยครั้งแรกโลกเอ๋ยที่ได้เกิดมา
ยอมเอ้ยฟังแล้วนึกมาละเลิก ถึงคนผ่านเอกคุณพ่อสมนึก ก็เหมือนการพระคุณอเนกอนันต์สุดผ่านละนา เมียมีลูกอ่อนไม่ให้ทำงานให้เมียอยู่บ้าน เลี้ยงลูกยาพ่อเองตระเวนหา ตั้งใจไว้ว่าฉันได้เงินทอง
ที่ไหนจนจน นี่ที่ไหนจนจน ทนรับจ้างพอเอา กำลังออกมา สำรองอาบเหงื่ออาบคลายก็อยากได้เงินทองเอามาเลี้ยงท้องโบดพัน เรีย
หนักก็เอา เบาพ่อก็สู้เอาบาเขาโท โซ่ทกผ้า ลำบากลำบนไม่เคยบ่นว่า รักลูกยาเกินกว่า เขาเห็นพระมาองค์เดียวไงไหมน่ะ
สงสัยตาไม่ดีเนี่ย
ลองตั้งสามองค์ไอ้มหาได้องค์เดียว
สงสัยจะติดใจผม
ผมว่าแล้วต้องตัดเสาออกเนี่ยผมมันบังเสาเนี่ย
เขามองไม่เห็นไง
เพราะรักโลกยาเกินกว่ารักตัว บางครั้งท้องเหว ยอมอดอยากหิวของมาฝากให้ครอบครัวเพราะรักโลกมากเกินกว่ารักตัวพ่อจึงไม่กลัวไอ้เรื่องตรากตร
น ถ้าลูกพูดได้อ้อแอ
ม
เรียกพ่อเรียกแม่ ได้คำสองคำมาทูลหัวทูลเกล้า แต่เช้ายันคำอยากฟังถ้อยคำมาโลกเจรจามาลูกเติบโต เจริญวัยพ่อจึงส่งให้ มีการศึกษาอยากให้โลกนี้ ได้มีวิชาเสิบเสาะแสวงหาเอามาใส่ตั
เลี้ยงอบลมบ่มนิสัยสอนโลกยิ่งชายอย่าทำชั่วให้ขอบบัณฑิตเอามาเป็นมิตรกับตัวสิ่งใดในชั่ว
ว
ลูกเอ๋ยอย่าทำเห็นใครทำชั่วเอาตัวออกหนี เห็นใครทำดีเอาอย่างเขาให้ครอบบัณฑิตเอามาเป็นมิตรกับเราอย่าไปลงฟ้าวเราอ่านทำพาน
ถ้าลูกทำดีพ่อแม่มีหน้าถ้าลูกชั่วช้า ก็อายชาวบ้านเขาด่าว่าโลกไอ้คนนี้โลกอีคนนั้นมันมีสันดานไม่ค่อยทรงดี รักพ่อแม่อย่าแสหาเรื่องฟังพระอย่าเคืองในเรื่องนี้พ่อแม่รักเราให้เฝ้า ทำดี เพราะท่านอยากให้โลกนี้
เป็นไง
ได้อยู่กับท่าน นานๆ
สาธุ อ่ะ ยกเป็น